สวัสดีค่ะ อันนี้เราเพิ่งไปซื้อ ของเล่นมาใหม่นะ ที่มันจะคล้ายๆสลาม นี่ มีอยู่สองสี สีเขียวกับสีฟ้า มันใกล้จะหมดแล้วสีเขียว นี่ เรียนจนคุณแล้ว โอเค เราจะมาแกะให้ดู นี่คุณสมบัติเขาเหมือนสลามเลยนะ นี่มันเหมือนสลามมากเลยนะ แต่มันเป่าได้ด้วย เสียงจิ้ม ดีกว่าสลามอีกมั้ง หรือว่าไม่ดี นี่นะมันเราเล่นจนเกิดฟองหมดแล้วอะ ใส่แจ๋วมากเลยตอนที่จะซื้อมา แต่ตอนนี้เล่นจนแบบ มีฟองหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราให้ดูอีกสีหนึ่ง นี่มันเหมือนกับเป็นที่เป่าอะคล้ายๆลูกโป่งกายศาสตร์หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เนี่ยมันเป่า มันไม่เป่านะแต่เราไม่ขอเป่าให้ดูนะ เราเป่าไม่ได้ มันเหลือนิดเดียวเองเราเล่นไปเล่นมา นิดเดียวจริงๆ เราชอบสีฟ้ามากกว่า มันเหมือนน้ำทะเลอะ เดี๋ยวนะแกะเสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดบางคนมือแห้งจริงๆอะ มันก็จะติดมือนะ เนี่ยซึ่งมันใสมาก เลยนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไร มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ บ๊ายบาย